มันโอ้รับอยู่
ทางปลอดภัยนะลูกนะเที่ยวให้สนุกนะ
ไปค่ะ
เดินหน้า move on แล้วสำหรับแพรวพราวแสงทอง หลังบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ประกาศเลิกลา และเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกเท่านั้น ซึ่งล่าสุดทางแพรวพราวแสงทองได้โพสต์คลิปวิดีโอ ขณะเดินทางไปส่งน้องนาริตะ ที่จะเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่มัลดีฟกับคุณพ่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพื่อพักสมองไปชาร์จแบตก่อนจะกลับมาลุยงานต่อ โดยภายในคลิปดังกล่าวแพรวพราวแสงทอง มาส่งลูกสาวให้กับคุณพ่อที่รออยู่ที่โรงแรม เพื่อรอออกเดินทางในตอนเช้า โดยแพรวพราวได้บอกลูกสาวว่า เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ เที่ยวให้สนุกค่ะ ก่อนที่ทางคุณพ่อบิ๊กจะบอกว่าบ๊ายบายค่ะ ซึ่งท้ายคลิปทางแพรวพราวบอกว่า จะเดินทางไปที่ยโสต่อเพื่อไปหาลูกชายน้องโตเกียว ซึ่งบรรดาแฟนๆที่ติดตามเมื่อเห็นคลิปดังกล่าวต่างก็เข้ามาคอมเมนต์บ้างก็ระบุว่ากำลังใจนะคะบอสแพรวเดินทางปลอดภัยค่ะ ส่งกำลังใจให้น้องแพรวนะคะ สู้ๆ เที่ยวให้สนุกนะคะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ค่ะ อยากให้กลับมารักกันเหมือนเดิม สงสารลูกสู้ๆทั้งคู่นะคะ เที่ยวให้สนุกนะคะ ให้เวลาได้ทบทวนอะไรก่อน เดี๋ยวพ่อก็กลับมานะคะ สู้ๆค่ะ ขอให้กลับมารักกันเหมือนเดิมนะครับ สู้ๆนะครับพี่แพรว ผู้ชายหาง่ายแต่คนดีและ support ให้ชีวิตเจริญหายากนะครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ กลับมารักกันไวๆค่ะ สู้ๆทั้งสองฝ่ายนะคะ เวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่างค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ สู้ๆค่ะ เป็นเรื่องราวจากทางเว็บไซต์ ด็อกแนน รายงานว่า งานแต่งที่มณฑลยุนนานประเทศจีน กลายเป็นที่สนใจในโลกออนไลน์ พิธีนี้เกิดขึ้นในทิศทางตรงกันข้าม เมื่อเปรียบเทียบกับงานแต่งทั่วไป ที่เจ้าบ่าวยกขบวนมารับเจ้าสาวดังเช่นปกติของงานแต่งทั่วไป ภาพดังกล่าวถูกถ่ายขึ้นโดยเพื่อนสนิทของเจ้าบ่าว เนื่องจากเขาไม่เคยเห็นพิธีต้อนรับเจ้าบ่าวพิเศษเช่นนี้มาก่อน จึงถ่ายรูปกระบวนการทั้งหมดและโพสต์ลงโซเชียลมีเดียในรายงานระบุว่าในวันแต่งงานแทนที่ครอบครัวเจ้าบ่าวจะมารับเจ้าสาวที่บ้าน กลับกลายเป็นว่าครอบครัวของเจ้าสาวต้องมารับเจ้าบ่าวแทน เจ้าสาวถึงกับต้องอุ้มเจ้าบ่าวกลับเข้าบ้านตัวเอง โดยระบุข้อความว่านี่คือประเพณีที่เจ้าสาวต้องแบกเจ้าบ่าวขึ้นหลัง เพื่อเดินทางจากบ้านไปขึ้นรถแต่งงาน จากภาพถ่ายดังกล่าวจะเห็นได้ว่าเจ้าสาวที่มีหน้าตาน่ารักและตัวเล็ก พยายามแบกเจ้าบ่าวอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามภาพดังกล่าวทำให้หลายๆคนประณามประเพณีนี้ โดยเฉพาะฝ่ายเจ้าบ่าวกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์จากสาธารณชน แม้ว่าเจ้าบ่าวจะไม่ได้ตัวโตมาก แต่เขาโตแล้ว และน้ำหนักก็ไม่เบา การปล่อยให้หญิงสาวรูปร่างผอมบาง และยังสวมชุดเจ้าสาวที่มีรายละเอียดมากมาย การต้องแบกเจ้าบ่าวอยู่ที่หลังและต้องเดินไประยะทางไกลนั้น เป็นเรื่องที่ยากเกินไป นอกจากนี้บรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมถึงความสวยของเจ้าสาว แต่ชาวเน็ตส่วนใหญ่ยังแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ความไม่ละเอียดอ่อนของเจ้าบ่าวอีกด้วย ซึ่งมองว่าเป็นพิธีที่ไม่เหมาะสมเอาซะเลย เป็นเรื่องราวจากทางเว็บไซต์ South Star ได้รายงานเรื่องราวของชายชาวเวียดนามรายหนึ่งที่ถูกแชร์บนโลกออนไลน์และกลายเป็นไวรัล ซึ่งชายคนนี้ตัดสินใจทุบกระปุกออมสินที่เขาตั้งใจและพยายามหยอดมานานกว่า สาม ปี และนำไปฝากที่ธนาคาร โดยนำเงินใส่ไว้ในถุงกระสอบใบใหญ่ เมื่อไปถึงธนาคารเจ้าหน้าที่ถึงกับต้องเปิดห้อง วี ไอ พี เพื่อนำเงินจากกระสอบดังกล่าวมานับ ใช้เวลานานกว่าครึ่งวันจนกว่าจะนับเงินเสร็จ โดยจำนวนเงินทั้งหมดที่ได้รับคือ หนึ่งร้อยเก้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเวียดนามดอง หรือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทไทย เมื่อเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกออนไลน์ ชาวเน็ตต่างให้ความสนใจ ซึ่งถือเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน ในการเริ่มเก็บออมเงิน จากการหยอดกระปุกออมสินวันละนิด พอรู้ตัวอีกทีอาจจะมีเงินจำนวนมากแบบคาดไม่ถึงเหมือนชายคนนี้เลยก็ว่าได้ โดยบรรดาชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายหลายคนเห็นด้วยกับมุมมองการออมเงินด้วยวิธีของผู้ชายคนนี้ นอกจากนี้บางคนก็เห็นใจพนักงานธนาคารเป็นพิเศษ ที่ต้องนับเงินเป็นจำนวนมากอีกด้วย บางก็ระบุว่าดูแล้วมีแรงจะหยอดกระปุกออมสินขึ้นมาเลยทีเดียว พนักงานธนาคารคงตกใจอยู่เหมือนกัน พรุ่งนี้ฉันต้องไปซื้อหมูตัวใหม่แล้ว คิดว่ามีเครื่องนับเงินนะ บางทีพนักงานก็แค่จัดเรียงเงิน นับเองหมดคงแย่ จำนวนเงินทั้งหมดมากกว่าหนึ่งล้านดองภายใน สาม ปี แปลว่าคุณต้องเป็นคนที่มีเงินเหลือเก็บเยอะมากๆอยู่แล้ว สุดยอดมากๆที่เก็บเงินได้มากขนาดนี้
มันก็เกิดจากเอานิ้วขึ้นมาห้านิ้ว
อ่ะห้านิ้วเหลือสี่เหลือสี่
ลบไปหนึ่ง ลบไปหนึ่ง
เหลือสาม
นี่แหละเกิดจากสามนิ้ว ไม่ใช่การเมืองนะไม่ใช่การเมืองนะ
ไม่ไม่ได้การไม่ได้หวยไม่ได้นะ
ไม่ให้อาจารย์หรอกมันก็เป็นแบบ feel ประมาณว่าเรื่อยๆจอบเบิ้งแหมภาษาอีสานแหมตอนแรกอะช็อกพอเขาเบิ้งไม่เลยเขาก็บอกกับช็อก
แม่น ใช้เวลานานไหม
ตืบ
เนิบ
ตืบประมาณนี้แหละ
เนิบ ช็อก
มัน
บรรดาแฟนๆ ต่างให้กำลังใจบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือบิ๊กทิติวุฒิวารุณ ที่ตอนนี้เป็นพ่อม่ายลูกสองเต็มตัวแล้ว กลับมาโสดอีกครั้ง สภาพจิตใจดีขึ้นไม่เครียดแล้ว เดินหน้าทำงานดูแลลูกๆและทีมงานต่อไป ล่าสุดหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ได้ออกมาไลฟ์สดร่วมกับแจ็คแฟนฉันและหนุ่มซัน เปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตที่หลายๆคนอยากรู้ รวมถึงวิธีจับมือที่สาม โดยตอนหนึ่งมีการถามถึงชีวิตหลังโสด บิ๊กมีคนมาต่อคิวแล้ว ซึ่งหนุ่มบิ๊กได้เล่าว่า สถานะตอนนี้โสด มีคนมาต่อคิว ถามถึงสเปคผู้หญิงตอนนี้โดนลบไปเยอะต้องเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้ยังไม่มีสเปค แต่สเปคไม่เกี่ยว ต้องเกี่ยวที่ความสบายใจ สเปคเกี่ยวแค่ช่วงแรก แต่สุดท้ายมันอยู่ที่ความสบายใจ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเกิดจากสามนิ้วไม่ใช่การเมืองนะ ไม่ใช่ว่าเราไปเห็นแต่แอบดูพฤติกรรมเรื่อยๆ แรกๆก็ช็อกแต่พอสังเกตดูเรื่อยๆก็เริ่มไม่ช็อกก็เริ่มชินใช้เวลาประมาณสามเดือนในการแอบดูสภาพจิตใจตอนนี้ไม่ได้เครียดแล้วเพราะจะไปเที่ยวแล้วจะไปมันดีฟไปกับลูกสองคนไปพักสมองพอกลับมาจากเที่ยวก็จะไปฟอร์มทีมค่ายเพลงค่ายโตเกียวมิวสิกเดี๋ยวจะมีเปิดตัวศิลปินใหม่ในช่วงที่เครียดมากๆวิธีจัดการกับความเครียดก็มองว่าโลกคือโรงละครทุกคนเป็นตัวละครจะจบแบบไหนก็อยู่ที่ตัวเราเองโลกคือละครตอนที่เครียดมากๆเคยเดินชนประตูห้องน้ำเพราะมันไม่มีสติแต่ตอนนี้ไม่ได้เครียดแล้วและมีสติขึ้นเยอะสบายใจขึ้นแล้ว
ผมขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ในการประกาศถึงการยุติบทบาทในทุกหน้าที่กับบริษัทพาวมิราเคิลตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นตั้งแต่ต้นปีและนับจากนี้ไปผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ
ทำเอาบรรดาแฟนคลับตกใจกันไม่น้อยเมื่อพระเอกดังอย่างหนุ่มอ้ำอธิชาติชุมนานนท์ได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวชี้แจงเกี่ยวกับการยุติบทบาทสินค้าแบรนด์ดังในฐานะผู้ก่อตั้งผู้ถือหุ้นผู้บริหารและดูแลสินค้า brand ambassador และควบคุมสื่อประชาสัมพันธ์โดยขอให้ทางบริษัทได้ยุติการใช้ภาพเคลื่อนไหวและภาพนิ่งในการโปรโมทสินค้าโดยระบุข้อความว่าผมอธิชาติชุมนานนท์ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ในการสื่อสารชี้แจงถึงการยุติบทบาทในทุกหน้าที่ที่มีต่อบริษัทพราวมิราเคิลจำกัดตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาทั้งในฐานะผู้ร่วมก่อตั้งผู้ถือหุ้นผู้บริหารดูแลคุณภาพสินค้า brand ambassador และควบคุมสื่อประชาสัมพันธ์ทุกชนิดต้องขอขอบคุณทีมงานผู้ร่วมงานและตัวแทนทุกท่านที่ได้เคยร่วมงานกันมาและขอบคุณผู้บริโภคทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจให้ผมได้ดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์สมุนไพรในช่วงเวลาที่ผ่านมาและขอให้ทางบริษัทได้ยุติการใช้ภาพผมในฐานะ brand ambassador ทั้งภาพเคลื่อนไหวและภาพนิ่งที่ได้หมดสัญญาแล้วตามข้อตกลงที่ได้เคยแจ้งไปรวมไปถึงนักแสดงอีกหลายท่านที่อนุญาตให้ใช้ภาพตามเวลาที่กำหนดและได้เคยแจ้งไปแล้วเช่นกันจึงเรียนมาเพื่อทราบขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับซึ่งบรรดาแฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์โดยบอกว่ารับทราบค่ะพี่อ้ำบางรายก็บอกว่าที่ซื้อกินเพราะพี่อ้ำเลยนะรอผลิตภัณฑ์ใหม่ของคุณอ้ำนะครับ ล้ำมากไฮสปีดรถไฟกรุงเทพโคราชใกล้เสร็จแล้วถือเป็นรถไฟความเร็วสูงสายแรกของประเทศไทยที่ได้ตอกเข็มเดินหน้าก่อสร้างสำหรับรถไฟไทยจีนหรือรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพนครราชสีมาระยะทาง สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรซึ่งรัฐบาลใช้เงินลงทุน หนึ่งแสนเจ็ จ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสาม ล้านบาท โดยโครงการได้แบ่งการก่อสร้างงานโยธาเป็น สิบสี่ สัญญา เริ่มออกสตาร์ทก่อสร้างตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ความคืบหน้าล่าสุดภาพรวมรุดไปแล้วกว่า สามสิบจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ว่าการก่อสร้างน่าจะเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งแผนการเปิดขยับมาหลายครั้ง จากเดิมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในปัจจุบัน ขณะที่ความก้าวหน้าในแต่ละสัญญา พบว่ามีการเปิดพื้นที่ก่อสร้างตามความพร้อม โดยก่อสร้างแล้วเสร็จแล้ว สอง สัญญา และยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างอีก สิบ สัญญา สำหรับแนวเส้นทางโครงการพาดผ่าน ห้า จังหวัด มีทั้งสิ้น หก สถานี ได้แก่ สถานีบางซื่อ สถานีดอนเมือง สถานีอยุธยา สถานีสระบุรี สถานีปากช่อง และสถานีนครราชสีมา ระยะทางรวม สองร้อยห้าสิบสองจุดสาม กิโลเมตร ด้านการก่อสร้างจะใช้ระบบเทคโนโลยีของจีน โดยแบ่งงานเป็นสองส่วน คือฝ่ายไทยรับภาระการลงทุนโครงสร้างทั้งหมด และดำเนินการก่อสร้างงานโยธา ฝ่ายจีนรับผิดชอบการออกแบบรายละเอียดงานโยธา และควบคุมการก่อสร้างงานโยธา ออกแบบและก่อสร้างระบบรถไฟความเร็วสูง ระบบอาณัติสัญญาณ และระบบควบคุมการเดินรถ ผ่านมรสุมมาอย่างหนักถึงปัญหาครอบครัวปมมือที่สาม สำหรับหมอลำสาวชื่อดังแพรวพราวแสงทอง หลังจากที่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ออกมาประกาศเลิกลาเดินหน้า move on เหลือแค่หน้าที่พ่อและแม่ของลูก โดยก่อนหน้านี้ทางแพรวพราวแสงทองได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า เคารพในการตัดสินใจของคุณพ่อนะ ต่อไปนี้โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งใจทำหน้าที่ของคำว่าแม่ และทำงานที่เรารักให้ดีที่สุดสู้ซึ่งล่าสุดทางแพรวพราวแสงทองก็ได้ออกมาโพสต์ให้กำลังใจตัวเองอีกว่า ในวันที่ท้องฟ้ามืดมนทำให้เรามองเห็นดวงดาวได้ชัดเจนมากขึ้น เวลาจะพิสูจน์ทุกอย่าง งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามบางก็ระบุว่ากำลังใจเสมอนะคะบอส หนักกว่านี้แม่ก็ผ่านมาได้สู้ๆค่ะ สู้ๆนะคะแม่แพรว ฟ้าหลังฝนสักวันจะกลับมาสดใส เชื่อว่าแม่แพรวทำได้สู้ๆ กำลังใจให้ค่ะแม่แพรวสวยสุดปังค่ะ สู้ๆนะคะแม่แพรว ยิ้มเข้าไว้แม้ว่าจะเจอกับอะไรก็ตาม เป็นกำลังใจน้อยๆให้นะคะ จริงๆจ้าแม่แพรวสู้ต่อไปเราส่งกำลังใจให้เสมอ จริงค่ะแม่แพรวเวลาจะพิสูจน์ทุกอย่างได้เอง เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะฮักเด้อจ้าแม่แพรวสู้ๆนะคะ เวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ แม่แพรวสู้ๆค่ะ ฟ้าหลังฝนจะสดใสเสมอนะคะ สู้ๆค่ะ สู้ต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้อีกทางค่ะจริงค่ะ เวลาจะช่วยพิสูจน์ทุกอย่าง ฮักเด้อจ้าแม่แพรวสู้ๆค่ะ
เห็นแล้วหดหู่ อาหารใส่บาตรพระ ทิ้งขว้างเต็มถังขยะ กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในขณะนี้ ภายหลังจากมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ใครเอาแกงมาทิ้งหน้าร้านลำลูกกา ค้าของเก่า ห้ากระสอบคะ ถ้าวันพระ คนทำบุญเยอะ และไม่มีที่เก็บ ก็แจกให้ทานคนอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ต้องขนมาโยนทิ้งหน้าร้านคนอื่นเขาแบบนี้ คนไม่มีจะกินเยอะแยะ ทิ้งแบบนี้ก็เสียของค่ะ ใครสนใจมาแบ่งไปได้นะคะ ที่ร้านลำลูกกาของเก่าค่ะ ทั้งนี้ได้โพสต์ภาพ ถุงแกงหลายถุงอยู่ในถังขยะสีฟ้า ขนาด สองร้อย ลิตร จนถุงแกงเต็มถังขยะ โดยภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลอย่างมาก โดยทางหนูรัตน์เจ้าของร้านรับซื้อของเก่า ได้ตรวจสอบพบแกงถุงหลายชนิดจำนวนมาก เช่นแกงเขียวหวาน แกงพะแนง ต้มจืด แกงหน่อไม้ดอง ปลาทอด ของหวานหลายชนิด ใส่ถุงพลาสติก มัดด้วยยาง แต่ไม่พบข้าวเปล่า นอกจากแกงเท่านั้น รวมใส่ไว้ในกระสอบถุงปุ๋ยทั้งหมด ห้า กระสอบ หลังจากนั้นตนเองก็เข็นมาไว้ที่ร้าน เพื่อแยก บางส่วนก็แช่ตู้เย็นไว้ ก็อยากให้ทุกคนรู้ เพราะว่าของทุกอย่างมีประโยชน์ สำหรับคนที่ไม่มีกิน คนเร่ร่อน คนที่ไม่มีกำลังทรัพย์จะซื้อ น่าจะใส่ถุงวางไว้ ตั้งไว้ให้ใครก็ได้ ผ่านมาแล้วหยิบเอา ไม่สมควรที่จะเอามาทิ้งลงในถังขยะแบบนี้ ซึ่งเมื่อวานนี้เป็นวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นวันพระใหญ่ น่าจะมีคนมาทำบุญเยอะ แล้วก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหน คิดว่าน่าจะเป็นพระที่มาบิณฑบาต หรือมาจากวัด น่าจะไม่ใช่แม่ค้าตามตลาด หรือคนที่เดินตามพระ เอามาทิ้งก็เป็นไปได้ จากถุงที่โชว์อยู่นี้ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาท หลายถุงหลายตังค์ เห็นแล้วก็เสียความรู้สึก
กลายเป็นคลิปไวรัลที่บนโลกออนไลน์ต่างประเทศให้ความสนใจ โดยคลิปดังกล่าวถูกบันทึกไว้ในช่วงเวลาสั้นๆเพียงแค่ สิบ วินาที ขณะที่หญิงสาวสวมเสื้อรัดรูปสีฟ้าคอวี และกระโปรงสั้นสีขาว พยายามวิ่งตามรถกอล์ฟให้ทันเท่านั้น แต่กลับสามารถดึงดูดความสนใจของชาวเน็ตได้อย่างถล่มทลาย ต่อมามีการเปิดเผยว่าหญิงในคลิปดังกล่าวคือเกรซชาลิส นักกอล์ฟสาวสวยที่มีผู้ติดตามบนอินสตาแกรมมากกว่า เจ็ดแสนหกหมื่น คน เธอมักจะโพสต์รูปและคลิปวิดีโอขณะเล่นกอล์ฟด้วยชุดสุดเซ็กซี่ที่ทำเอาหลายคนเผลอหลุดโฟกัสอยู่เสมอ และแน่นอนว่าสไตล์ของเธอนั้นถูกใจชาวเน็ตจำนวนมาก ซึ่งคลิปดังกล่าวมีผู้เข้าชมมากกว่า สิบสี่จุดห้า ล้านครั้ง และบรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก บางก็ระบุว่า ไม่รู้จะโฟกัสอันไหนก่อนดี ผมต้องวนดูหลายรอบมากเลยครับสำหรับเกตเธอชื่นชอบกีฬากอล์ฟเป็นชีวิตจิตใจ แม้ฝีมือจะไม่ได้เก่งกาจถึงขั้น turn pro แต่เธอก็นำมาต่อยอดในการทำคอนเทนต์ ที่เธอใช้ควบคู่กับรูปร่างหน้าตาสุดโดดเด่นได้เป็นอย่างดี ซึ่งตอนนี้ในอินสตาแกรมของเธอมีผู้ติดตามมากกว่า เก้าจุดสาม แสนคน ส่วนใน TikTok มีแฟนคลับอีก สองจุดห้า ล้านคน นอกจาก สอง ช่องทางหลักในการเผยไลฟ์สไตล์ที่เซ็กซี่แล้ว เธอยังได้เปิดช่อง OnlyFans แพลตฟอร์ม สิบแปด บวก เพื่อเอาใจบรรดาหนุ่มๆ ซึ่งเธอยืนยันว่าภาพข้างในนั้นจะไม่เหมือนกับที่ได้เห็นใน Instagram หรือ TikTok อย่างแน่นอน ซึ่งภายหลังจากที่เธอเปิดเผยก็มีบรรดาแฟนๆ ต่างเข้าไปติดตามเธออีกเป็นจำนวนมาก
แฟนคลับลุ้น แพรวพราวไพบูลย์ส่งข้อความหาสุดประทับใจ เรียกได้ว่าโสดร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับหมอลำสาวชื่อดัง แพรวพราวแสงทอง โดยก่อนหน้านั้นเธอได้ออกมาโพสต์ไว้ว่าเคารพการตัดสินใจของคุณพ่อ นั่นก็คือคุณพ่อของลูก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ต่อจากนี้เหลือแต่หน้าที่พ่อกับแม่เท่านั้น ล่าสุดวันนี้ทางด้านสาวแพรวพราวก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ของครูไพบูลย์แสงเดือนที่โพสต์ทำบุญวันคล้ายวันเกิดอายุ สามสิบสี่ ปีโดยสาวแพรวพราวคอมเมนต์ว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะ ทางด้านครูไพบูลย์ก็ได้ตอบกลับไปว่าขอบคุณหลายๆครับ พร้อมกับอีโมจิหัวใจปิดพลาสเตอร์แผลและอีโมจิพนมมือทำเอาชาวเน็ตกดไลค์และคอมเมนต์ว่าจิ้นนะ โดยโพสต์ดังกล่าวเป็นโพสต์ที่ครูไพบูลย์กำลังโพสต์ภาพตัวเองตักบาตรเนื่องจากวันคล้ายวันเกิดของตนเองผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมเขียนข้อความไว้ว่า เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันเกิดของข้าพเจ้าครบ สามสิบสี่ ปี ข้าพเจ้าขออุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรพ่อแม่ ญาติมิตร ผู้ที่ร่วงลับไปแล้ว จงสุขสำราญ และขออำนวยพรให้พ่อแม่ ญาติพี่น้อง พี่พี่ เอฟ ซี ตลอดจนทุกๆท่าน ณ ที่ตรงนี้ มีความสุข มีความสมหวัง มีรักที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่น หมดสิ้นทุกโศก ตลอดไปนะครับ แฮชแท็ก Happy Birthday to me โดยเหล่าบรรดาแฟนคลับก็เข้ามาอวยพรวันเกิดครูไพบูลย์กันเป็นจำนวนมาก ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้ปีนี้มีความสุขมากๆ เรื่องร้ายๆผ่านพ้นไปได้ดี อย่าลืมให้บัตรคิวค่อยเด้อจ้า บัตรคิวที่จะได้รับสมัครเป็นแฟนครู
อยู่ไหนคะตอนนี้
ยงบอกว่าที่อยู่ไหนพี่ยงเรา
อยู่โรงพยาบาล
ฮันนีมูนฮันนีมูน มันมันมันผิดสังเกตอยู่สามวันครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ครับ นี่ทำไมมันเป็นลมเข้าห้องน้ำมันเป็นลมสามวันจะเป็นเป็นลมต้องหามเข้ากับเข้าที่นอน
หามเมฆวินัยเข้าโรงพยาบาลด่วนพบอาการผิดปกติ หลังจากที่เมฆวินัยไกรบุตรได้จบการแก้กรรมกับทางอาจารย์ไพศาลไปแล้ว และเจ้าตัวก็กลับมารักษากับทางโรงพยาบาลอีกครั้ง ซึ่งล่าสุดทางผู้ใช้ ติ๊กต็อก ชื่อว่าวินัยไกรบุตร ได้เผยคลิปวินัยไกรบุตร ขณะได้เข้าไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล โดยระบุข้อความว่า เปลี่ยนที่นอนขณะมานอนให้น้ำเกลือ ให้ยาฆ่าเชื้อยาบำรุงเลือด จากนั้นจะให้เลือด โดยในคลิปดังกล่าวต้องมีคนคอยลูบหัวให้เมฆวินัยไกรบุตรอยู่ตลอด ซึ่งได้รับการชี้แจงว่าเพราะพี่เมฆคันหัว ไม่ได้มานั่งเล่นหัวพี่เมฆผู้ใหญ่แต่อย่างใด ขณะที่ทางเมฆวินัยไกรบุตรเล่าอาการว่าผิดสังเกตอยู่สามวัน เข้าห้องน้ำทำไมเป็นลม ต้องให้คนหามกลับเข้ามาที่นอน ลองมาเช็คดูวันนี้ปรากฏว่าขาดธาตุเหล็กขาดเลือด จาก สี่สิบ เหลือ สิบหก ขาดธาตุอาหารหลายตัวเลย ร่างกายเลยไม่ไหว แต่ไม่เกี่ยวกับโรคตุ่มน้ำพองไม่เกี่ยวกัน ด้านทางเอภรรยาก็คอยดูแลอยู่ข้างๆ ไม่ห่างไปไหน คอยให้กำลังใจอยู่ตลอด ท่ามกลางกำลังใจจากบรรดาแฟนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจและอวยพรให้หายไวๆกันอย่างล้นหลาม พร้อมทั้งสอบถามถึงอาการโรคตุ่มน้ำพอง หลังพบอาจารย์ไพศาลแล้วร่างกายดีขึ้น โดยอยากให้อาการป่วยหายเร็วๆ บ้างก็ระบุว่า ดีขึ้นนะคะ แผลดูแห้งแล้ว หน้าคุณวินัยไม่บวมแล้วนะคะ ดูดีขึ้นค่ะ ที่เหลือเป็นเรื่องของการบำรุงสารอาหารแล้วครับ สู้ๆครับ หายเร็วๆนะคะ คุณวินัยเป็นกำลังใจให้ค่ะ กลายเป็นคลิปที่ทำเอาชาวเน็ตยิ้มตาม เมื่อออยปิยธิดาโพทอง มิสแกรนด์ตรัง สองพันยี่สิบสาม ได้โพสต์คลิปสุดเอ็นดูลงบน ติ๊กต็อก ส่วนตัวที่ใช้ชื่อว่าออยออย ขณะซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไรเดอร์ที่เรียกผ่านแอปมา โดยได้ระบุข้อความว่า เปิดประสบการณ์การนั่งแก๊ปมาก อยู่ๆก็ได้เป็นแม่นม แต่น้องน่ารักค่ะ ซึ่งภายในคลิปดังกล่าวสาวออยปิยธิดาเผยว่า ได้เรียกจักรยานยนต์ไรเดอร์ผ่านแอป เมื่อไรเดอร์มาถึงได้ถามว่าจะเป็นไรไหมถ้าผมจะพาน้องหมาไปด้วย พอดีไม่มีใครอยู่กับน้องจริงๆ ซึ่งตนก็ไม่ได้ปฏิเสธ รับหน้าที่เป็นแม่นมดูแลน้องหมาให้ไรเดอร์เป็นอย่างดี ภายหลังเมื่อคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป มีผู้เข้าชมมากกว่า สี่ ล้านวิว และบรรดาแฟนๆที่ติดตามต่างเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก บางระบุว่ามันเป็นแผนค่ะ พ่อเอาน้องมาเอ็นเพื่อลูกค้าติดใจให้ทิป feel พ่อแม่ลูกขับรถเล่นเลยนะถ้าฉันเจอแบบนี้คงมีความสุขทั้งวันเลยอ่ะ น่ารักมาก ดูคลิปตอนแรกเข้าใจว่าพี่ออยพาน้องหมาไปนั่งแกร็บ แต่พออ่านข้อความ อ้าวหมาพี่แก๊ป ไม่รู้จะเรียกว่าเราได้เด็กเอ็นหรือเรากลายเป็นเด็กเอ็นให้น้องเลยค่ะ น้องสนิทง่ายแถมพกของเล่นมาด้วยเป็นงานมากๆ เอ็นดูทั้งสามเลย พี่แก๊ปไม่อยากทิ้งน้องไว้บ้าน น้องหมาก็อยู่เป็นซะด้วย เจ้าของคลิปก็กันเองสุดๆ ดีค่ะ อบอุ่นดี น่ารักสุดๆ feel ครอบครัวสุดๆ น่ารักจังเลยค่ะ เคยเล่นกับน้องอยู่ครับ น้องน่ารักมาก แถมพี่คนขับก็นิสัย กลายเป็นคลิปที่มียอดเข้าชมมากกว่า หกจุดหก ล้านวิว เมื่อทางผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะเด็กๆนักเรียนโรงเรียนบ้านจาล้อซูซู อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ได้ทำกิจกรรมอย่างสนุกสนานในค่ายลูกเสือ โดยระบุแคปชั่นว่า มวยทะเลแบบชิลๆ สบายๆ ซึ่งภายในคลิปดังกล่าวจะเห็นว่าเด็กๆนักเรียนที่กำลังทำกิจกรรมลูกเสือสุดฮา โดยการเล่นมวยทะเล ซึ่งคุณครูให้เด็กๆแบ่งออกเป็นสองฝั่ง โดยที่อีกฝั่งมีแค่คนเดียว ขณะที่อีกฝั่งมีถึงเจ็ดคน และพยายามที่จะล้มอีกฝั่งให้ได้ แต่ดูเหมือนว่าแทบจะไม่มีความหวังเอาซะเลย จนชาวเน็ตถามว่าก็ไม่รู้จะต้องใช้กี่คนถึงจะล้มแชมป์ได้ทั้งนี้ภายหลังจากการทำกิจกรรมดังกล่าว ทางคุณครูก็ช่วยล้างตัวให้เด็กๆด้วยน้ำสะอาดอีกรอบ ซึ่งภายหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป บรรดาชาวเน็ตที่เห็นคลิปดังกล่าว ต่างเข้ามาคอมเมนต์บ้างก็ระบุว่า คนแรกบอกผมยังไม่ทันทำอะไรเลยครับครู เด็กๆบอกทำไมด่านนี้ผ่านยากจังครับ ยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยครับ ชิวๆเลยออกแรงนิดเดียว คนแรกมาอย่างไวลงอย่างไว กินขาดหมดทุกคนเลยไม่มีโอกาสได้สู้เลยสักคน ด่านสุดท้ายเจอบอส เอ็นดูน้องๆจังเอาพี่ไม่ลงเลย เอาอะไรไปสู้แค่แตะเบาๆเองนะ จะมีโอกาสเห็นทีมสีแดงชนะไหมคะ ด่านนี้มีโอกาสผ่านไหมคะเนี่ย เหมือนต้องมาเจอ last boss ตั้งแต่เลเวลหนึ่ง คนแรกบอกทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากครับครู จากกรณีเพจดังเฮียขับรถ ได้โพสต์เผยคลิปเหตุการณ์ขณะที่รถกระบะสีขาวสี่ประตู ขับรถย้อนสอนชนสนั่นรถจักรยานยนต์และรถยนต์ กลางสี่แยกหนองสนมฝั่งขาเข้าตัวเมืองระยอง โดยทางเพจระบุว่า ตอนลงมาน่าจะได้หนึ่งอิ่ม เหตุการณ์ภายในคลิปดังกล่าว กลุ่มผู้เสียหายช่วยกันดักหน้าดักหลังรถกระบะสีขาวสี่ประตู ที่มีชายอายุ สามสิบเอ็ด ปี ขับรถย้อนศร ชนรถจักรยานยนต์และรถยนต์ เสียหายร่วมทั้งหมด หก คัน มีผู้บาดเจ็บอีก สาม คน และพยายามหลบหนีแต่สุดท้ายไม่รอด เพราะสภาพคนขับเมาหนักมาก ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา ของวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บนถนนสุขุมวิท อำเภอเมืองระยอง ซึ่งรถคันดังกล่าวขับส่ายไปมาตั้งแต่สี่แยกหนองสนม ฝั่งขาเข้าตัวเมืองระยอง และวกกลับรถในลักษณะย้อนศรกลางถนน โดยขับมาไกลกว่า สอง กิโลเมตร ระหว่างทางชนรถจักรยานยนต์ไป ห้า คัน และรถเก๋งอีกหนึ่งคัน มีผู้บาดเจ็บร่วม สาม คน ก่อนที่รถจะปีนขึ้นทางเท้าหน้าบ้านพักตำรวจทางหลวง ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้คุมตัวไปที่สภ.เมืองระยอง ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้ สองร้อยสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาก่อนเลย สาม ข้อหา โดยไม่ต้องรอสอบปากคำ คือเมาแล้วขับ ขับรถโดยประมาท และความผิดพรบจราจร ก่อนจะคุมตัวเข้าห้องขังเพื่อให้ส่างเมา เรียกได้ว่าถูกชาวเน็ตจับตามองอย่างหนักในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับนักแสดงสาวแซ่บมินดามีซับปกติเจ้าตัวจะทำคอนเทนต์ผ่าน ติ๊กต็อก ส่วนตัว เพื่อให้แฟนๆ ได้เห็นถึงไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันของเธออยู่เสมอ แต่งานนี้กลับมีชาวเน็ตบางส่วนที่ไม่ปลื้มเจ้าตัว มักจะเข้ามาคอมเมนต์แซะมินดาอยู่เป็นประจำ ทำเอาเจ้าตัวต้องเข้ามาตอบกลับแบบถึงพริกถึงขิงเพื่อปกป้องตัวเอง ซึ่งล่าสุดมินดาได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอผ่าน ติ๊กต็อก ส่วนตัวเช่นเคยซึ่งเป็นคลิปที่เจ้าตัวได้หนีร้อนไปเที่ยวทะเล ด้วยสวมชุดบิกินี่สีเทาตัวจิ๋วอวดหุ่นแซ่บ พร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า ต้องการแสงแดด งานนี้แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสวยของมินดามากมาย แต่กลับมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้โผล่เข้ามาแซะเธออย่างแรง โดยได้คอมเมนต์ว่า นางสวยนะ ถ้าตัดข่าวช่วงหนึ่งเคยโกหกผู้ชายว่าท้องออกไป แล้วก็เลิกแซะคนอื่นเป็นคนที่น่าติดตามคนหนึ่งเลยนะ งานนี้มินดาเข้ามาตอบกลับแบบดุเดือดว่าไม่เคยโกหกว่าท้องเพราะไม่อยากท้องก่อนแต่งค่ะ มันดูราคาถูก จากนั้นก็มีบรรดาชาวเน็ตคนอื่นๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับมินดาเช่นกันว่า เนี่ยยังไม่พ้นจะแซะถึงคนอื่น ก็ยังแซะไม่เลิกแม่คนราคาแพง อย่าหาว่าท้องนะแม่คนดีเดี๋ยวจะเป็นบาปติดตัว คนท้องปากเขาศักดิ์สิทธิ์นะ หมาในปากน่าจะเยอะนะ ท้องก่อนแต่งก็ยังได้แต่งนะ แต่โกหกว่าท้องแล้วยังไม่ได้แต่งนี่ราคาถูกกว่าอีก แซะคนอื่นได้เก่งจริงๆแซะคนอื่นไปเรื่อยแม่คนราคาแพง แซะไม่เลิกกัดไม่ปล่อยจริงๆ กลับมาอวดโฉมให้ชมกันอีกครั้งสำหรับฝูงน้องโลมา โดยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา มีฝูงน้องโลมาว่ายเข้ามาในแม่น้ำบางปะกง ที่สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง ถนนเทพรัตน์ ซึ่งล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางเพจที่นี่แปดริ้ว ได้เผยคลิปวิดีโอพร้อมแจ้งประชาสัมพันธ์ โดยระบุข้อความว่า น้องโลมามาอีกแล้ว สำนักงานประมงอำเภอบางปะกง ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์ ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือระมัดระวังในการเดินเรือ และการทำประมงวางอวนลอยในพื้นที่แม่น้ำบางปะกง ใกล้สะพานเทพหัสดิน ตำบลท่าข้าม อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา เนื่องจากพบฝูงโลมาเข้ามาหากินในแม่น้ำบางปะกง หากใครผ่านไปผ่านมาฝากระมัดระวังและลดความเร็ว หากพบโลมามาหากินในเส้นทางเดินเรือ หรือหากพบโลมาดังกล่าวติดเครื่องมือประมงโดยบังเอิญ หรือถูกขยะทะเลพันรัด โปรดโทรแจ้งทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ด้านบรรดาชาวเน็ตที่ได้เห็นคลิปดังกล่าว ต่างเข้ามาคอมเมนต์อาทิเช่น ขอให้น้องปลอดภัยนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพาน้องกลับทะเลด้วยนะคะ ไม่อยากให้น้องตายเหมือนตัวก่อนหน้านี้เลยค่ะ ขอให้น้องโลมาปลอดภัยกลับไปในที่เดิมนะคะ กลัวเรื่องน้ำนี่แหละค่ะ หากใครเจอช่วยรีบแจ้งด่วนๆเลยนะคะ ขอให้น้องกลับทะเลอย่างปลอดภัยค่ะ ช่วงนี้ชาวประมงเดินเรือระวังด้วยนะคะ